เดี๋ยวมันมีตรงนี้ด้วยวะโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเชี่ยโหดโหดมึงโหดไปแล้วเอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า MC-Family นะฮะ ยินดีต้อนรับจ้าเดินตรงไปเลยเข้ามาเลยฮะเฟิร์บอ่าเข้ามาแล้วโอ้โห เคกดแม่งโคตรเยอะเดี๋ยวโอ้โห ห้ามใช้คำหยาบคายทุกชนิดนะฮะผมไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยครับทางบ้านเราห้ามสร้างบ้านลอยฟ้า หากไม่มีเสาค้ำนะฮะสี่เสาใช้โปรแกรมช่วยเล่นหรือเอาเปรียบผู้เล่นโทษแบนนะครับผมเนี่ยห้ามด่าหรือพูด อะไรวะ พูดร้ายแก่ผู้เล่นและทีมงานนะฮะห้ามใช้บั๊กเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตัวเองนะครับแล้วก็ห้ามโปรโมทเว็บไซต์เซิร์ฟเวอร์อื่นๆห้ามนำสื่อต่างๆอาทิลามกอนาจารเว็บผีโทษแบนนะ อ่าห้ามก่อกวนผู้เล่นคนอื่นหรือทำลายบ้านของคนอื่นนะผมเนี่ยใช้ mod ในการช่วยเล่นทุกชนิดห้ามสร้างบ้านแค่ spawn โทษ delete home เนี่ยก็คือแบบว่าของคุณที่จะไปทั้งหมดเลยนะครับ ฟึบ ว้าว อาซูน่าครับผม Special Act นะฮะ ก็ ผมจะเอาของที่ damage แรงที่สุดเช่นอันนี้นะครับสามร้อย ห้าสิบว้าวแล้วก็อันนี้มิกุ head นะครับมิกุ armor โหดสุดประมาณเนี้ย อ๋อมีคิริโตโหดกว่าครับผมเนี่ยโอ้โหสี่ร้อย เดี๋ยวมิกุนี่ทิ้งไปเลยเนี่ยก็มีเดอะฮักด้วยเฮ้ยเขาจัดให้เราเป็นเซตแล้วนี่หว่านะฮะ อันนี้คิริโตมีแค่สามชิ้นครับผมอันนี้ เวเกนต้า head นะฮะ แล้วอันเนี้ย อันนี้ไงคิริโตะอ๋อรองเท้าก็มีนะฮะ โอ้โหเดี๋ยว คนง่วง special legging ครับผมเนี่ยคิริโตะนี่เกือบโหดสุดนะเกือบโหดสุดเนี่ยผมวันนี้ก็ โกกู head อันนี้ปะ นี่แม่งเลยผมเนี่ยอันนี้บวกสามร้อยบวกสามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้บวกสี่ร้อย เดี๋ยวใส่เซตนี้แม่งเลยดีกว่าเลือดทำไมมันบวกเยอะจังวะ โค แค่ บวกโคตรเยอะฮะสุดยอด อันนี้ใบแล้วกระดาษแรกเทพทูถาวรเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปเป็นเทพทูเปล่าฮะ ไม่ต้องเป็นก็ได้ขี้เกียจเป็นคนธรรมดามองคนบนฟ้าอยู่แสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอนั้นควงแขนใครอยากได้ตัวเธอมาไว้และฉันต้องใช้แผนได้และเธอแล้วก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแถมใจครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอช่างงดงามเดี๋ยว ปาน้อยทุกครั้งที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจำพอพอ เกิดร้องเพลงเดี๋ยวเพลงเขาจะเสียบมากกว่านี้ครับผมเนี่ยโอเคออกไปด้านนอกครับผม มาร์โคตึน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 ไอ้สัตว์นั่นไมเคิล อันนี้แจกของออนไลน์ประจำชั่วโมงครับผมสามารถมารับตามเวลาที่กำหนด ได้ไว้เลยนะครับไว้ได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่าโกงแน่นอนนี่เออเออ แลกมาแลกกลับไม่โกงนะฮะคุณผู้ชมมัวแล้วก็มีเพชรโอ้ให้น้อยจังวะ แล้วเราจะเอาเยอะเอาไปทำอะไรฮะเอาไปคัด แต่มันเป็นอะไร แม่เสียงน้ำนี่มันแน่นจริงๆนะฮะกินอาหารก่อน เพื่ออร่อยดีนะ อันนี้แหละครับผมเป็นกล่องเป็นพวกของที่ไว้สร้างบ้านนะครับรวมวาร์ปทั้งหมดผู้เล่นทุกคนสามารถวาร์ปได้โดยคลิกขวาที่ Ender Crystal นี่นะฮะฟึบสามารถกดวาร์ปได้นะครับอันนี้คืออยากซ่อมของไหมลองดูก่อนได้นะครับผมมีแบบเสียเงินและฟรีนะฮะ ซ่อมทั้งตัว สองพันห้าร้อย ซ่อมในมือ อันนี้เปิดเมนูร้านร้านค้าเซิร์ฟเวอร์ มีของขายเยอะแยะมากมาย เปิดดูในร้านผมเนี่ยก็มีบล็อกครับผมนี่ฮะ ก็มีพวกเครื่องมือต่างๆ สามารถมาซื้อกันได้ นะฮะนี่ ต้นพงต้นพืชคุณจะซื้อไปปรุงไปปลูกอะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว อันนี้คือระบบ Protect ครับผมสามารถใช้คำสั่งตามนี้ได้เลยนะฮะ อันนี้คืออะไรขาย Protect ใช่ไหม นี่คือคนขาย Protect นั่นเองนะครับผมคุณผู้ชม เราจะเดินวนรอบๆก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะดูวาร์ปว่ามันมีวาร์ปไปไหนบ้าง จุดแรกยศของเซิร์ฟมาตรงนี้เลยนะครับ เช่นเมื่อกี้ผมมีกระดาษเทพทูใช่ไหมฮะเนี่ย เห็นปะ เป็นดีไหมเนี่ยอ่ะลองแลกดู เออ อ่ะ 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 ไม่ได้ทั้งนั้นเลยช่างแม่ง <laughs> ช่างแม่งนะ อันนี้คือ donate เหรอ นี่คือ donate zone นะครับผม โอเค มีอะไรบ้างฮะ รออัปเดตจากทีมงาน อันนี้ฮะ อ๋อ นี่คือสามารถนำมาแลกได้แล้ว ผมจะสลับแลกชุดทูเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ ก็คุณผู้ชมสามารถมาแลกกันได้ เขาจะมีเป็นเซตๆบอกไปให้ผมว่า อันนี้คือเซตไหนอะไรยังไงนะฮะคุณผู้ชม นี่เห็นไหม ขวานจะวิ่งไวขึ้นนะครับผมนี่ เวเกต้าเฮดนะฮะ ไม่ใช่เบชิต้านะไอ้บ้า โอเคแล้วกลับมาลง spawn เหมือนเดิมครับผมก็คือตรงนี้นะฮะฮ่าเรามั่วถูกด้วยเว้ยโอเค อันนี้คนธรรมดา อันนี้คืออะไรครับ จุดทำ quest นะฮะ แลก corn quest นะผมก็คือนำเนื้อหมูเนื้อหมูอะไรเงี้ยมาแลกได้นะครับนี่ตรงนี้ เพื่อได้ original corn นะฮะ corn สอง corn สามครับผมนะฮะ อันนี้คือ cutting set เหรอ อ๋อเป็นชุดที่แบบว่าได้จากการทำ quest นะครับผมนี่ฮะ นี่ใบขอรับชุดนะแล้วก็ original เฮ้ย quest นี้ไม่ยากเลยนะนะครับไม่ยากเลยนะ แต่ว่าต้องทำเยอะนั่นแหละเนาะอันนี้ศูนย์ร่วมกัน enchant ของให้โหดขึ้น สามารถ enchant ของได้ ของให้โหดขึ้นได้ ต้องที่นี่เท่านั้นก็คือตรงนี้นะฮะนี่เห็นไหม คุณสามารถ enchant ได้ตามใจชอบเลย แต่ว่าคุณต้องมี lapis ด้วยนะครับผม นะ ถ้าเกิดคุณไม่มี lapis เนี่ยคุณก็ไม่สามารถ enchant ได้นะครับ อันเนี้ย พวก เอ็น พี ซี เนี่ยคุณผู้ชมก็มาคลิกดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะที่ทำ quest slime แลกของครับผมเดี๋ยวค่อยไปฮะ โอ้เดี๋ยวนะบอกจะไม่ดู เอ็น พี ซี แล้วว่ามันมันมีอะไรบ้างผมก็มาดูกันเอาเองแล้วกันนะสำหรับโซน เอ็น พี ซี นะฮะ อันนี้คือ พี วี พี เข้าไปเลยครับผมเนี่ยยังไม่เข้าครับผมใจเย็นๆเนี่ย เราต้องเดินดูให้รอบๆก่อนดิเออ เราต้องจะได้รู้ว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างนะฮะ ผมอยากตีไอสัตว์เลี้ยงไอ guardian มากเลยเนี่ยไอที่มันเป็น guardian เนี่ยอยากตีมากๆมันคืออะไรติดกับต้นนี้วะเนี่ยมันคืออีหยังง่าอีหยังเอาละฮะเรามาต่อกันเลยดีกว่าครับผมโอเคคุณผู้ชมนะครับก็ เป็นอะไรไม่รู้มันลอยอยู่บนท้องฟ้าเต็มไปหมดเลยนะครับผมโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ดู เอ็น พี ซี ริวไอ้ริว จี เอช เราไม่ดู เอ็น พี ซี ตรงนี้น่าจะเป็นที่หมูเกิดนะฮะก็ ทำ quest กันได้นะเพื่อนๆเอ้ย เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลยตรงนี้เลยฮะ เนื้อหมูพิเศษแล้วก็เป็นไอ้นี่พิเศษนะครับผมเนี่ยเลือดใช่ปะเลือดหมูกับเนื้อหมูพิเศษนะครับผมโอเค ขอตีขอตีได้ไหมเด้าได้ไหม พลังชีวิตทำไมมันยาวจังอะ โคตรเยอะเลยอะโอ้โหมันติดเบอร์ ชีวิตติดเบอร์นะฮะ ได้หมดถ้าสดชื่น อันนี้อะไร นำเอสคอนมาแลกได้ครับผมเนี่ยกล่องเก็บเนื้อหมู เดี๋ยวเนี่ย ของพิเศษเพิ่มฉกฉิงเลเวลหนึ่ง อันนี้อะไรครับกล่องเก็บเนื้อหมูโอเคเราจะฆ่าเนื้อหมูไปทำไมครับผมเอ้ย เราจะฆ่าหมูไปทำไมครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำ quest อยู่แล้วนะฮะขอแค่นี้แล้วก็เทพพอแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอไอแป๊บหนึ่งเอ้ย พอดีพอดีมากๆเลยนะเนี่ยโอเค ผ่านมานี่ครับผม ผ่านมาแล้วผ่านเลยผ่านไป อ่าร้านสัตว์เลี้ยงดูได้ตามสบายเลยนะครับผมมีอะไรบ้างครับ อ๋อนี่คือคำสั่งสัตว์เลี้ยงนะฮะก็สามารถมาเช็คกันได้นะครับโอเค ประตูใหญ่นั่นคือประตูอะไรวะเนี่ย ขอวิ่งไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ มันคือประตูอีเวนต์นะผมตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับผมแล้วก็หิวมากแล้วด้วยตอนนี้ ขอกินเนื้อหมูแล้วกันนะ กินนี้ก็ได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยออกมาทำไม ออกมาทำไมอยู่ในประตูก็ดีอยู่แล้วเออ ต้องมาเป็นภาระของลูกหลานอีกนะฮะ อันนี้คือเดินทัพผจญภัยเป็นการเล่นในรูปแบบ boss mode ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้หลายระดับโดยสามารถลงได้ไม่จำกัดต้องเสียเงินนะฮะ ของ drop บอสสามารถแลกของต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ได้บอสแต่ละตัวมีเวลาเกิดไม่เท่ากันนะฮะเข้ามาเลย มาโอเคผมเราก็ต้องเลือกเข้านะผมว่าเราจะเข้าประตูไหนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราผมจะขอเริ่ม เข้าประตูนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเออเออเออโอ้นะครับ โอเคบอสเนี่ยบอสเกิดมาดิบอสบอกให้บอสเกิดดิบอส บอสชาติไหนจะเกิดอ่ะ บอสชาติไหนจะเกิดวะเนี่ยบอสโอเคเราต้องรอดูว่าผมว่า เมื่อไหร่บอสมันจะเกิดนะฮะ บอสชาติไหนจะเกิดปะ ถ้าไม่เกิดเดี๋ยวจะย้ายที่แล้วนะบอส เราลองออกไปจากประตูนี้ก็ได้ครับผม โอเคเราไปประตูอื่นนะฮะ ประตูนี้ไม่ได้มันนานนะครับงั้นก็ ย้ายมาประตูอื่นอันนี้ ก็ไม่ได้นะฮะ ไอ้มินบอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณริวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ไปรุ่น เราจะบอกมีประตูเดียวเหรอ มีสองประตูผมอันนี้เป็นเป็นบอส guardian ปะ อันนี้เหมือนเป็นถ้ำ guardian นะครับใช่แล้วล่ะ มันคือบอสอ๋อเป็นบอสหมูฮะอ๋อเป็นบอสหมูนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เกินเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอ่าดูส่วนโซน warp ต่างๆก่อนนะฮะ นี่เหรอนี่เหรอ อ้าวโอ้โหว่าจะจับตัวเมื่อกี้เป็นไอ้นี่สักหน่อย เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วว่ะแม่งไม่น่าพลาดเลยอ่ะคุณผู้ชม มาแล้ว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  ตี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  เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วผมจำไว้ฮะตัวนี้เหรอใช่ป่ะ ใช่ป่ะเออเออตีแม่งตีแม่งตี ตี ตีตีตัวนี้ก็ได้ตีตี ตีตีเออเออเออเอาให้มันขึ้นข้างบนให้ได้ไอตัวนี้แหละเออ เอาไปสัตว์เลี้ยงแล้วเหรอใช่นี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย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 ตีตรงนี้ตรงนี้ขึ้นไปแล้ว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 โอเคโอเคอย่าให้มันลงน้ำอย่าให้มันลงน้ำครับผมอย่าให้มันลงน้ำนะฮะตีตัวนี้ก่อนขอจับตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงหน่อยนะฮะ เออเลือดเยอะแล้วไงเลือดเยอะแล้วไงวัยรุ่นเลือดเยอะแล้วไงเลือดเยอะแล้วไงฮะ อาเป็นสัตว์เลี้ยงของแล้วเย่เย่เย่ การเดียนเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วผม มองมองทำไม แล้วบอสอยู่ไหนวะบอสเอาบอสตายแล้วเหรอ อะไรวะบอส ยังไม่ทันตีเลยยังไม่ทันตีเลยไอ้บอสบ้าเอ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วไปเลยวัยรุ่น เราจะยิงบอสนะไม่ จะใช้อะไรยิงมันล่ะฮะให้มันเข้าตัววาร์ปไปปุ๊บ ทีเดียวตาย ทีเดียวตายเหรอบอสโคตรกาก เออเออ guardian เรานี่ แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะ พี ซี เอส ที ได้ P พี ซี เอส ที สามารถไปขี่ได้ปะ ขี่ไม่ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรฮะ อ่า พี วี พี อ่ะได้ปะ แบบช่วยเราโจมตีตัวอื่นได้ปะ อ่าได้ปะลูก ไม่ได้นะครับผมโอเคมันมันทำไม่ได้อ่ะ แล้วเก็บของครับลูก เก็บของไม่ได้เหรอลูก What the fuck Combat ฮะลูก จัดการมันลูกจัดการมันเออกัดมัน กัดมันเออกัดแล้วลูกเรากัดอยู่ลูกเรากัดอยู่ ลูกเราก็สู้อยู่เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนี่ลูกลูกรักของเรามันนี่เลยลูกก็คือบอสมันกากมากเลยฮะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราเข้าประตูนี้อีกรอบนึงครับผมเผื่อบอสมันจะเกิดนะฮะ เริ่มหิวจัดแล้ว หิวจัดรัสเซียแล้วอย่างงี้ ไป เยี่ยมโอเคเข้าประตูไปฮะ แล้วบันนี่มันมาจากไหนบันนี่ สัตว์เลี้ยงใครเราไม่สนนะฮะ โอเคยังไม่เกิดเลยบอสอะ บอสจะไม่เกิดเลยอะโอเคเรากลับ spawn ดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมครับ ไป spawn เยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู warp นะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งค้าสิลูก ไปดู warp กันดีกว่าเว้ย warp zone นะฮะก็มี warp ไปโลกสร้างบ้านกลับบ้านตัวเองร้านค้าที่ฆ่าหมูโซนสัตว์เลี้ยงครับผมมี warp donate ครับผมแล้วก็ขาย protect รวม quest ตลาดผู้เล่นนะแล้วก็ home zone พื้นเรียบรวมกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มี พี วี พี ผมไปดูรวม quest นะ อ๋อตรงนี้คือเป็นโซนรวม quest นะผมเราลองเข้าไปดูนี้ดีกว่าครับที่ทำ quest slime ครับ อ่าสวัสดีจ้า quest slime ฮะ quest slime เดี๋ยวเราลองใช้ลูกชายเราจัดการดิ อันนี้เก็บเกี่ยวผล slime เหรออ๋อผล slime อ๋อเก็บอย่างงี้ครับผมอ๋อนึกว่าให้ตี slime อะไรอย่างงี้ อ๋อตีได้ครับลองใช้ลูกชายเราตีฮะ จัดการมันลูก จะตีตายยากหรือตายง่ายผมต้องมาดูครับ นี่ มันตีตายยากจังวะเดี๋ยว เหมือนจะโหดเลยอ่ะแม่งไม่โหดโคตรกาก โคตรกากเลย ใช้มือตีได้วะมือตีอ่ะตายปะเออเออเออ ไม่น่าตายนะฮะใช้นี่ตีแม่งนี่แหละรู้เรื่องเลยทีเดียวตายนะฮะ คลิกไม่ได้อีกโอเคได้ละ นี่ไงเรานี่ไงเรา นี่ไงเรานี่ไงเราโอเคเยี่ยมบิช เยี่ยมบิช เออเออเอออ๋อได้ดอกไม้ drop ด้วยนะครับผมผู้ชม นี่นะฮะมันก็จะมีดอกไม้ drop อยู่นะครับผมโอเคนะฮะ แดกก่อนเรียบร้อย เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย อะโตยอะโตยอะโตย อะโตยโตยอ่ะเฮือ อะโตยอ่ะอะโตยอะโตยเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะโอเค ออกจากประตูนี้ดีกว่าครับผมผู้ชมไปแล้วฮะ มา ตัวนี้ปุ๊บ โอ้ยทำไม Nether Star มันใหญ่จังอะ อันเบลเลอร์เบล่าเลยเลยจะใหญ่ป่านนี้วะเนี่ยโหโคตรเทพ อันนี้คือทำ quest นะครับผมโอเค อันนี้ V พง วี ไอ พี นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปดูนี่ก่อนนะฮะตลาดโลกเนี่ยเป็นยังไงครับผมเราต้องไปดูทาง warp ครับผมตลาดผู้เล่นสิไม่ใช่ตลาดโลก ตลาดผู้เล่นครับ นี่เหรอ ไม่เห็นมีเลยที่เคยอกหัก อยู่ไหนวะ ตลาดผู้เล่น นี่เหรอครับอันนี้คือ market นี่ฮะตลาดผู้เล่นนะผมเนี่ยก็มีคนขายของประมาณนี้นะครับนี่ คนยังถือว่าน้อยอยู่นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแล้วก็คนขายของก็ถือว่าน้อยด้วยสำหรับคนที่สนใจก็เซิร์ฟเวอร์นี้เข้าได้ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหา warp หา warp ก่อนพูดซะเหนื่อยเลย โอเค warp นะครับแล้วก็ไปดูที่ฆ่าบอสสุดโหด แล้วไปแล้วนี่ว่าบอสมันกากอ่ะไม่เห็นโหดเลยอ่ะ ไอ้บอสบ้าบอคอหมูย่างอุ้ยดาบหล่นดาบหล่นอ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปดู home zone แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค นะ home zone home zone แต่ warp อยู่ไหนวะเนี่ย หา warp แป๊บหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันมันหัวกะโหลกอะไรอ่ะ มันคือประตูอะไร พี วี พี เหรอ พี วี พี ดีกว่ามา พี วี พี ดีกว่ามา อันนี้คือบ้านอะไรไม่รู้เป็น พี วี พี ฮะเข้ามาเลยเป็นหัวกะโหลกใหญ่ๆจำไว้นะจ๊ะจุ๊บๆอันนี้คือลาน พี วี พี นั่นเองนะครับผมผู้ชมฮะ สามารถมาทดลองการไฟกันได้ว่าคุณจะโหดขนาดไหนนะฮะ กินนี่กันด้วย มันก็น่าจะเกิดตรงนั้นนะเนาะ พี วี พี ครับผม มีคนมายัง มีคนมาหรือยัง มีคนมายังนะ ผมต้องรอคนมาก่อนนะฮะ เฮ้ยกูเฮ้ยมาแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เหมือนเสียงปืนเลยอะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าหูฝาดหูแว่วหูอะไรหรือเปล่านะฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอยู่ไหนวะ ไม่มีคนมา อ๋อนี่ พี วี พี เหรอครับผมอ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ อ๋อเจร้อนเอาเลยเว้ยขอลอยหลังหน่อยนะขอลอยหลังขอลอยหลังหน่อยขอลอยหลังหน่อยเออลอยหลังไม่ได้เอาอะอ๋อนี่สัตว์เลี้ยงเรานี่หว่า เจอผมลอยหลังไปทีนึงรู้เรื่องฮะ เอาแล้วเอาแล้วไง พี วี พี ผมโดนผมฟันไปสองทีตายเลยเนี่ย เรามองหน้ามัน มองหน้ามัน ไม่เห็นสนใจอะไรเราเลยอ่ะนะครับเราต้องพยายามอุ้ย เราต้องพยายามอย่าโดนฟันนะผมเพราะว่าเราอาจจะของแตกได้นะครับผมโอเคคุณผู้ชมโดนมาเนี่ยโดนมาเนี่ย พยายามอยู่จุดสูงๆไว้ผมเนี่ย Enderman ไปฆ่าได้ปะวะหมันไส้ หมันไส้มากๆเลยอ่ะหมันไส้มากๆเลยอ่ะ โอ้เยบิชโอเค เสียงอะไรวะ โอ้ยโอ้ยร้อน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  เชี่ย โคตรร้อนแรงฮะ เมื่อกี้เสียงอะไรวะแบบดึง เอาแล้วไง หวัดดีพวก มาเด้ ข้าคือนินจาฮาโตริฮาโตริฮิฮิ เออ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 เร็วเร็วเร็วมาเด้ come on dudes come on dude come on dudes yeah bitch โอ้โห ก่อนเรายังอยู่ดีเนี่ยพิวพี มามา come on dude แทงขี้ไหลด้วย special act นะฮะ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับโอเค เอาละฮะเราเห็นสัตว์เลี้ยงใครไม่รู้สัตว์เลี้ยงใครไม่รู้สัตว์เลี้ยงใครไม่รู้เออสัตว์เลี้ยงใครไม่รู้ตีแม่งเลยนะฮะ <laughs> โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ย จี วี เอช เค คืออย่างว่า จี วี เอช เค เอาต้องเอาดิใช่ไหมต้อง จี วี เอช เค นี่เอานะฮะ เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา เอาเฮ้ยเอาติดเลยฮะเอาเฮ้ยเลยไหมล่ะ ร้อนเลยนะครับผมโอเคนะ จะฮึบ จะฮึบ โอเคโหอยากตีมันเยอะๆอ่ะ อยากเจอบอสโหดๆด้วยอ่ะแม่งทำไมกันอ่ะ ทำไมไม่มีบอสโหดๆมาให้เราตีบ้างอ่ะ เอาแล้วผมสุดท้ายเนี่ยบอสเราก็ไม่ได้ไปหาบอสนะผมเพราะว่าบอสมันเกิดนานมากๆครับผมเนี่ยก็ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับผมบอสหมาป่า มันไม่ยอมเกิดให้เรามาฟาดฟันมันครับผมเนี่ยก็ไม่เป็นไรละกันเนาะโอเคครับผมเนี่ยก็ประตูอีเวนต์นี่น่าจะยังเข้าไม่ได้นะครับผมก็โอเค part นี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆที่แบบว่าไม่ได้ยาวอะไรมากมายเอาอีเวนต์เข้าได้เหรอวะ อ๋อแต่ว่าตรงไปด้านหน้าไม่ได้นะครับผมโอเคก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย จะปืนฮะ เดี๋ยวมันมีตรงนี้ด้วยวะโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเชี่ยโหดโหดมึงโหดไปแล้วโหดไปแล้วเออตีแม่งโอ้โหโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรออุ้ย skill skill โหแล้วก็ไม่บอกเผลอพูดจบคลิปไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตรงนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายไหมเนี่ยเราเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ เออมันเดี๋ยวมันตายป่ะวะนะมันตายแล้ว โอ้ยโอ้โหยมันตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเชี่ยไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้โอ้โหเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูจบคลิปแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่จบคลิปไปแล้ว โอ้ยโอ้โหโอ้โหหุยมัน monster บ้าเลยวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหโอ้โหนี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งนี่นี่เออเออโอ้ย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 กินนี่ก่อน โอ้ระเบิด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 โอ้โหมันระเบิดอะไรนักหนา skill อะไรของมันวะเนี่ย โหนี่นี่คิดว่าไม่มีแล้วเนี่ยนี่คิดโอ้ยโดนลาวาโดนลาวา โอ้ยแม่ง นี่ตอนแรกนึกว่าไม่มี monster หรืออะไรแล้วเนี่ยเออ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 อยู่ไหนวะ ผมโคตรกระตุกเลย เอออุ้ยระเบิดไอตัวนี้ชอบระเบิดไอตัวเนี้ย อือหือแม่งเดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ย Oh my goodness Oh shit man Holy fuck Holy fuck Holy fuck นี่ตีมันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ลุมตีมันลุมตีมันลุมตีมันไอ้มันลงลาวาผมเนี่ย ฟาดฟาดแม่งฟาดแม่งฟาดแม่งแล้วของจะได้จากมันปะวะถ้าเกิดลงลาวาเนี่ยก็ไม่น่าได้นะครับผมโอเคเรียบร้อยฮะ ของก็ไม่ได้ติด poison อีกต่างหาก บ้าเอ้ย ไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้เลยเนี่ยเป็นไงเป็นหม้อมดเหรอเป็น อ้าว หายไปได้ไงมันหายตัวได้ด้วยอ่ะโอ้ fuck โอเคผมก็ไปก่อนเลยฮะมันโคตรโหดเลยพวกนี้โอ้โหเถื่อนจริงเลยจริงอ่ะ